แหมแอบขายของเก่งจริงๆเนี่ย
เนี่ย ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมฮะขยับมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะเรื่องของค่าไฟเนี่ยหลังจากที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.เขาเห็นชอบค่า FT ในอัตราเดียวกันเนี่ยเดิมเนี่ยจะแตกต่างกันระหว่างกลุ่มบ้านที่อยู่อาศัยกับกลุ่มของอุตสาหกรรมนะตอนนี้บอกว่าจะใช้เรทเดียวกันแล้วนะฮะอยู่ที่ 98.27 สตางค์ต่อหน่วยทำให้ค่าไฟฟ้าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงสิงหาคมเนี่ยจะอยู่ที่ 4 บาท 77 สตางค์ต่อหน่วยเรื่องนี้หัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้าออกมาแสดงความคิดเห็นพร้อมขอให้กกพ.นั้นทบทวนการปรับขึ้นค่าไฟให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน คุณกรณ์ จาติกวานิชหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้านะครับบอกว่าเวลานี้เนี่ยไม่มีเรื่องอะไรที่สำคัญเท่ากับปัญหาค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนแล้วเพราะค่าครองชีพที่สูงขึ้นเกิดจากราคาสินค้าที่ปรับขึ้นตามราคาพลังงาน ที่ผ่านมาชาติพัฒนากล้าได้เสนอนโยบายในการแก้ไขปัญหาราคาน้ำมันแพงค่าไฟฟ้าแพงที่เขาบอกว่าต้องรื้อโครงสร้างทั้งระบบมาโดยตลอดล่าสุดที่ประชุมกกพ.ได้ประกาศค่า FT ในเดือนพฤษภาคมถึงสิงหา 2566 อยู่ที่ 98.27 สตางค์ต่อหน่วยก็จะทำให้ค่าไฟในภาคครัวเรือนนั้นเพิ่มขึ้นจาก 4.72 บาทเป็น 4.77 บาท ขยับมา 0.05 สตางค์ ส่วนภาคอุตสาหกรรม จากหน่วยละ 5.33 บาทลดลงเหลือ 4.77 บาทเนี่ยก็เลยมองว่าไม่ได้คำนึงถึงความเป็นอยู่ของประชาชนและไม่เห็นความจำเป็นต้องกำหนดค่าไฟเนื่องจากต้นทุนหลักในการผลิตไฟฟ้าของไทยส่วนใหญ่เนี่ยอาศัยก๊าซธรรมชาติซึ่งต้นทุนการนำเข้าขณะนี้ก็ลดลงที่ต้นทุนลดลงเพราะว่าค่าเงินบาทเราเริ่มปรับตัวแข็งขึ้นเนี่ยไปฟังเสียงคุณกรณ์อธิบายเรื่องนี้หน่อยครับ
วิธีการ คำนวณต้นทุนราคาพลังงานของพี่น้องประชาชนเนี่ย ต้องรื้อใหม่หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันเรื่องของค่าการกลั่นนะครับตามที่เราได้เคยออกมาพูดและออกมาต่อสู้เรื่องนี้แทนพี่น้องประชาชนมาก่อนแล้วนะวันนี้ ยังไม่สายเกินไปครับกพช.ควรที่จะ ปรับมติของกกพ.ครั้งนี้เพื่อไม่ให้เป็นภาระต่อพี่น้องประชาชนในการที่จะต้องรับภาระต่อค่าไฟที่สูงขึ้นต่อไป